ลูกนะอยู่ด้วยกันแต่ความสัมพันธ์บอกไม่ได้นะ จริงๆสถานะเนี้ย คุณแม่บอกเลยนะว่าเลิศนะ <laughs> สถานะเนี้ยสถานะไหนสถานะที่แบบว่าไม่ต้องเปิดเผยหรอกค่ะคุณพี่ไม่ต้องขึ้นสถานะหรอกไม่ต้องบอกหรอกว่าเป็นแฟนกัน แค่ซี่ให้แซบซี่ให้เสร็จก็จบแล้วค่ะ <laughs> โลกแค่ซี่ให้เสียวนะคะซี่ให้เสร็จแล้วดูแลกูดีก็จบแล้วลูกบางทีเราไม่ต้องไปถามหรอกว่าสถานะอะไรคุณพี่บอกมาที่ว่าเป็นอะไรกัน ไม่ผักท้ามาหรอกนะ สถานะอะไร ตอนนี้ขอบอันนี้คืออะไรบอกมาที่ ลูกมันไม่จำเป็น บางทีการที่ชัดเจนความชัดเจนทำให้ความสัมพันธ์มันเสื่อมลูกดังนั้นถ้าหนูไม่อยากโดนบอกเลิกถ้าหนูอยากเป็นผู้หญิงที่ top form เอาดีๆนะลูกหนูไม่จำเป็นจะต้องไปมีสถานะกับใครเลย และไม่จำเป็นจะต้องไปเรียกร้องด้วย และคราวนี้เรามีหน้าที่โพสต์รูปสวยๆนะคะเรามีหน้าที่โพสต์รูปแซ่บๆในโซเชียล ถ้ามันไม่เม้นผัวคนอื่นก็มาเม้นค่ะ แล้วถ้าคุณพี่ไม่รีบ commit ถ้าคุณพี่ไม่รีบขอเป็นแฟนเดี๋ยวผัวคนอื่นจะขอเป็นแฟนหนูนะคะคุณพี่ <laughs> ถ้าเธอไม่ขอฉันเป็นแฟนฉันบอกเลยค่ะนู่นค่ะต่อคิวจากสุไหงโกลกไปถึงนู่นค่ะเชียงใหม่ค่ะลูก <laughs> ดังนั้นนะคะ ไม่ต้องถามหาสถานะแต่จงทำให้เขารู้สึกว่าถ้าเขาไม่มีเราเนี่ยเดี๋ยวอนาคตเนี่ย นะคะ มึงจะไม่สามารถหาคนที่ดีกว่านี้ได้อีกแล้วค่ะ